สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะก็มี น้องมาเสนอขายอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสายป่านดวงใจทั้ง 3 สายพันธุ์นะคะ ที่จะมาแบ่งขายนะ เป็นกระถางเล็กๆนะคะ ราคาก็ย่อมเยาลงมา แล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการเอาไปทดลองเลี้ยงก่อนนะคะ ดูก่อนว่าเอ๊ะน้องเป็นยังไงศึกษาน้องก่อน ก็สามารถซื้อไซส์เล็กไซส์ทดลองอย่างนี้นะคะ ไปทดลองเลี้ยงกันดูได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ คืออันนี้ก็คือสายยาวเลยนะ ก็เลยเรียงพาดกันมาแบบนี้นะคะ สายพันธุ์แรกนะคะ จะเป็นสายพันธุ์อันนี้ นี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวมาลีสด่างนะคะ ซึ่งเนี่ยจะขอบด่างมันจะแบบมีขาวๆนิดๆ ตัวนี้นะคะ ถ้าเลี้ยงแดดเหมาะสมนะคะ นี่ให้ดู ถ้าเลี้ยงแดดเหมาะสมนะคะ ตัวนี้จะขอบใบตรงที่ด่างจะเป็นสีชมพูได้นะคะ นี่นะเขาก็มีความแอบชมอะไรกันอยู่นะ ตรงนี้นะคะ นี่สายพันธุ์แรกนะคะ สายพันธุ์ที่2เป็นใบเงินค่ะทุกคน ใบเงินเป็น ใบนี้นะคะ ใบเงิน ใบเงินก็จะลักษณะคล้ายๆแอปเปิลนะ ในความรู้สึกของเพนนะ คล้ายๆแอปเปิลนะทุกคน แล้วก็จะมีความแบบด่างล้วนๆเลยอย่างนี้นะ ด่างเงินล้วนๆแบบนี้นะคะ อันนี้ใบเงินนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ เป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะคะ ก็คือน้องคนนี้ นี่ คนนี้นะคะ ชื่อน้องสเปซนะคะ หรือน้องโพดำนะคะ ทุกคน คนนี้ชื่อโพดำนะ ลักษณะใบเขาก็จะคล้ายๆตัวโพดำนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีทั้งสองแบบเลย มีทั้งแบบเป็นลายใบ แล้วก็แบบทั้งแน่นๆอย่างนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะมีความหลากหลายนิดนึงนะคะ ทั้งหมดจะมี3สายพันธุ์นะ เดี๋ยวจะเอาลองมายกให้ดูว่า ประมาณไหนยังไง เนื่องจากสายค่อนข้างยาวนะทุกคน มันก็จะอีรุงตุงนางกันนิดนึง อยากให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวมาลีสด่างนะคะ ตัวที่ด่างก็จะสามารถเป็นสีชมพูได้นะ เมื่อเลี้ยงแดดอย่างเหมาะสมนะคะทุกคน นี่นะ สายก็จะยาวประมาณนี้ มีหลายราคานะคะ เริ่มต้นตั้งแต่150 บาท เอ้ย 180 บาท จนถึง 400 บาทนะคะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับความยาว แล้วก็ จำนวนหัวนะคะ ที่จำนวนเส้นนะคะ ที่อยู่ในแต่ละกระถางนะ เดี๋ยวให้ดู ตัวใบเงิน แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยพันกันนะพันกันแน่นมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ หาตัวใบเงินแบบออกง่ายๆก่อน อันนี้จะ สั้นหน่อย ออกง่ายหน่อย นี่นะคะ เมื่อกี้เรามียาวๆไปแล้วนะ เรามาดูอัน สั้นกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นใบเงินนี่ทุกคน ใบเงิน นี่ก็จะแบบ สั้นไซส์นี้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณ 200-250 บาทนะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นพันใบเงินนะคะ ถ้าใครสนใจนะทุกคนก็ พิมพ์คำว่าสนใจนะ ใต้คลิป แล้วเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เลือกนะคะ ลิงก์จะอยู่หน้า โพสต์นะคะ ตอนนี้โพสต์หน้าเพจแล้วนะคะ ถ้าใครกดไลค์เพจอยู่เข้าเพจไปได้เลยโพสต์ล่าสุดนะคะ สนใจเบอร์ไหนก็คือกด CF เป็นตัวเลขได้เลยนะคะ ใต้โพสต์นะ แล้วก็ หรือถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์เพจ ไม่รู้ว่าเพจไปทางไหนยังไงก็ให้พิมพ์คำว่าสนใจนะ แล้วก็จะ ส่งลิงก์นะคะของโพสต์ที่โพสต์ขายเนี่ยให้นะ เพราะว่าถ่ายรูปแต่ละกระถางลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคนขอบคุณนะที่ ติดตามชมคลิปอุดหนุนกันตลอดนะคะทุกคนขอบคุณมากจ้า